มื้อนี้เราก็เดินทางกลับบ้านนา แต่ว่าบ่ได้เอารถเขาไปฮอดในบ้านเด้อเพราะว่ารถเขาบ่ได้พอดีว่าจอดไว้วัดอีกหมู่บ้านหนึ่งก็เลยว่าอ่ะย่างเอาบัดทีนี้ว่า <laughs> เพราะว่ารถมันเข้าบ่ได้ก็จำเป็นย่าง แต่ว่าเราก็บ่ได้มาผู้เดียวเด้อมากับน้องชายแต่ว่าน้องสาวบ่ได้มานำให้น้องชายมานำพอได้ช่วยถือเครื่องถือของไกลเติบอยู่เด้ซ้ำฮอดบ้านก็ประมาณสองหลักกิโลประมาณนั้นแหละแต่ว่าทางนี้ก็เป็นทางที่เราเคยเอารถจักรมา adventure แล้ว <laughs> ไม่ได้ขี้ตมเดี๋ยวสิกลับเมื่อเบิ่งเขาเด้ขออูแต่ก่อนหันย้านย้านขี่รถขึ้นขัวอูได้ข่าวว่ามาผู้เดียวนี่ก็เลยว่าอ่ะตายเป็นตาย <laughs> เฮ้ยปลาโอ้เจ้าหาปลาโอ้เสียวขนาดเว้ยโอ้ช่วงน้ำขึ้นนี่คือสิได้หลายอยู่หรอกปลาโอ้
มานบ่ ไล่อยู่บ่ไล่อยู่บ่
<laughs> พอได้อยู่แล้ววะโอ้ยอันนี้ก็สิแม่นสภาพทางปีก่อนที่เราเอารถมา adventure อยู่นี่ <laughs> รถจักรคาขี้ตม <laughs> แต่ว่าสังเกตเบิ่งปีนี้เขาเจ้าคือสิบ่ได้เที่ยวปานใดเพราะว่าขัวไม้มันเอนลงครึ่งหนึ่งหั้นนะเขาเจ้าก็บ่กล้าย้านมันหักตามที่สังเกตเบิ่งทางนี่เขาเจ้าคือสิบ่เที่ยวปานใดหรอกเพราะว่าทางมันก็บ่ได้เสียหายปานใดบ่คือปีก่อนทางมันก็สิเป็นหลุมเป็นบ่อหลายกว่านี้แต่ว่าอันนี้สบายย่าง <laughs> แต่ว่าเอารถมาก็หลบยากคือกัน <laughs> ส่วนหลายเขาเจ้าก็สิเที่ยวเบื้องห้วยเบื้องนั้นเบื้องที่เราเคยเอารถเข้าแต่ว่ามันก็เป็นหลุมเป็นขุมใหญ่รถก็เข้าบ่ได้เด้อจ้ะเด้อ นี่ใกล้สิฮอดแล้วย่างบิดป่านี่ก็ฮอดหมู่บ้าน เดี๋ยวเห็นบ่อันนั้นก็สิแม่นทางที่เราเที่ยวมาบ้านตลอดตลอด <laughs> แต่ว่าจะเบิ่งสภาพบ่ได้จ้า มันบ่ได้มีตั้งแต่อยู่หม้องนี้เดะ มีอยู่หม้องนี้แล้วก็มีอยู่ลุ่มๆพู้นหม้องห้วยหั้นแหละก็เป็นสาเหตุที่ให้เรามาทางนี้บ่ได้ก็เลยว่าจอดรถไว้ย่างเอาซะ <laughs> สบายย่างคราวเดียวก็ฮอดละตอนนี้ก็ฮอดในหมู่บ้านแล้ว มาฮอดหมู่บ้านแล้ว แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ฮอดบ้านเราอยู่เด้อจ้า ต้องข้ามน้ำเซไปอีกจั่งฮอดทางในบ้านก็มีตั้งแต่ขี้ตม <laughs> ว้ายรถมาเด้อเด้อโอ้มื่นขนาดเว้ยเฮ้ย ขนาดย่างยังมื่นขย้อนขี่รถ <laughs> มื่นขนาดเนาะมื่นโอ้จะมีสาดขี้ตม ขี้ตมทางยากหลายเพิ่นว่าย่างเอาละสบายสุดละ <laughs> นาทีนี้ต้องย่างเอาแหละขี่รถนี่บ่ไหวไปย่าง เดี๋ยวทีมงานเราสิมารับเด้อ <laughs> อันนี้สิเป็นน้องชายเอาสบายดีเด้
สวัสดี
<laughs> เดี๋ยวให้ทีมงานหากินหวานมาหาบเด้อบ่ว่าสิเป็นคมสันบุญใหญ่นะเพราะว่าโทรนัดเพิ่นไว้แล้ว หลายคนก็อยากเห็นนะ เออ ก็เลยว่าอ่ะจัดให้ตามคำขอ <laughs> เพราะว่าเป็นทีมงานเก่าแก่ตั้งแต่ดั้งแต่เดิม
ทีมงานใส่เป็นโคก
<laughs> แม่นทีมงานใส่เบ็ดกบโอ้นี่ก็ขี้ตมบักใหญ่ๆ
ทางไหน
<laughs> เบิ่งแต่กล้องทางบ่เบิ่ง
มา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 
อันนี้ก็สิแม่นสภาพน้ำเซในยามฝน หลายคนก็คือสิรู้ว่ามันเป็นอิหยังจั่งใด เพราะว่าเราก็มาเล่นสไลเดอร์อยู่นี่ก็หลายเทื่อแล้ว ตกแต่ขี้ตม มันบ่นมดอกคมสันว่าแต่เที่ยวแฮงมือว่า โอ้อยู่ฝากเมืองนั้นก็ห้องสนั่นหวั่นไหว
ไปเอาเนี่ยนะมึงไปเครื่องลบสามหาสี่
เป็นจังได๋คมสัน
เจ็ดสี่
ได้ข่าวว่ามีผู้สาวแม่นบ่ <laughs> เอ้อ
ลงสตอรี่เด้อเยอะ
มีลงสตลอกสตอรี่อีกได้เพิ่น
ไม่ไม่อย่ามองเล่นท้อง
<laughs> อู้จะเบิ่งเหือก็ได้เป็นตะลมเนาะ
โอ้มันชั่วมันชั่วเพื่อนหนึ่ง
แต่เฮือเฮือมานึงไงวะ
ไป
จะบ่เมื่อว่าน้ำข่อยค่ะเมื่อเซ่ค่ะ
แค่ก็ก็มันนึงอ๋อ
ว่าจะเซ็งค่ะ
บ่ทันได้เซงบ่
เรียนเนาะ
มันต้องเพื่อนแล้วเมื่อนะ
มันจะเฮือบ่เออ
ที่สิบ
วันที่สิบบ่มันจะเฮือ เออจะสิเมื่อเบิ่งทรงเฮือปักเซ่ติ ห่วย เดี๋ยวคือสิไปปะข่อยวะ <laughs> ทะยายเฮียนบ่ได้ล่ะ
เฮียน
เรียน
เอาคือบ่ได้เฮียนไม่ใช่
ขาดเรียน
ขานเฮียน
ง่ายวะนี่
เออใหญ่ ใหญ่ว่าขานเฮียน เอาคมสันนี่บ่ได้คมสัน ว้ายสะพ่อว่าลงสตอรี่กับผู้สาว ไปเมื่อเฮา
ไม่ได้ไม่เย็นท้องไว้นี่
เมื่อยมั่วนี่
ดีเด้อ
โอ้คมสันกำใหญ่ขนาดด้วย
เฮียน
ไอ้ข่าวว่ามีผู้สาวนี่กำใหญ่ขนาดด้วย ใส่ว่าเม็ดกบนะ ฮะ
ใช่ใช่
ยานบ่ได้ใส่ซ้ำหาขี้ขาด
นอน
นอน นั่นเด้มีแต่ใหญ่ใส่
อืมอืมอืม
คันใหญ่ไปใส่เม็ดกบนี่ใส่อยู่คนมานเนาะใหญ่เนาะ <laughs> คมสันนี่บ่ได้เนื่องนะคมสันนี่นั่นเด้
เฮ้ยนี่มาอะไรหน่อย
<laughs> ก็หลายแล้วสำนัก อ๋อปีนี้กบบ่มี
มือมือ ไปนอนหน้า
นั่งถ่าถือที่ดีระวังน้ำพุตกไอ้เอง
ถ่ายใช่ถ่าย
มีสายความเปื่อนเออถ่ายไปขีด
ได้สิย่างขึ้นได้ขึ้นมาเปื่อนแน่
คือตั้งไหนเป็นจังหวะทางนั้นบนเปื่อนเลย หรือว่า มันจะบ่เปื่อนเนาะ ก็อยากคือตั้งทางจะคือทาง
เออนี่แหละคือนี่แหละถ่าย
มันน่าคือตั้งคือแบบ
พ่อจะไปได้พ่อจะ เลื่อน
มือนะข้าวอยู่เห็นหน้าร้านเลย
น้ำหาว
นี่เด็กเขาเลยเขา
เออ
ให้น้ำหอมคืน
ป๊าดขี้ตม <laughs> มันสิมาเพียงหัวเข่าพุ่นบ่
อะไรกับกล้วย
<laughs>
เบรก ไป เพื่อเฮา
ฮอดแล้วเด้อ <laughs> แต่ว่าปีนี้บ่เล่นสไลเดอร์ <laughs> ป๊าดขี้ตม
โอ้นักนะ
ย่างทางใดล่ะบาดนี่
นะคุณย่านะคุณมาคุณนะ ย่าคุณมาคุณนะอีกแล้ว
ข้าวมันก็ยังบ่ทันได้แก่เด้อ ยังบ่ทันได้ฮอดพอเหมาซ้ำ อันนี้ก็สิแม่นข้าวอยู่นาเรา แต่ว่าเราบ่ได้ดำปีนี้ จ้างป้ากับสาวบุญเหลือดำ <laughs> งามเด้ จะเบิ่งบ่มีหญ้าจักต้น แต่ว่าข้าวยังบ่ทันพอเหมาซ้ำ สงสัยพวมถอดห่วง เนี่ย เกสรมันยังยังอยู่ โอ้ งามขนาดเว้ยข้าวปีนี้ ปีจ้างเขาเจ้าดำนี่งามงาม แต่ว่าปีเราดำเองนี่บ่อยากสิเว้าถึง <laughs> ทั้งหญ้าทั้งแม่นหยังอึกกระทึก แต่ว่าปีนี้จะเบิ่ง เออ ตาสะออน หน้าตีนบ้าน สามไร่ <laughs> สะออนตั้งแต่ห่วงข้าวงามงาม แต่ว่าข้าวก็ยังบ่ทันพอเหมาดอก คือสิแม่นถอกห่วงหว่างสองสามอาทิตย์ที่แล้ว เกสรมันก็ยังบ่ทันได้หลุดออกจ้อย ข้าวแถวบ้านก็สิประมาณนี้ ยังเขียวอยู่ ยังบ่ทันเหลือง แต่ว่าถอกห่วงเบิดแล้ว แต่ยังบ่ทันพอเหมา เบิ่งคือฝนสิมานี่ฟ้าร้องฮืนๆมาอีกแล้ว อีกประมาณสามอาทิตย์พู้นล่ะ พอดีได้เกี่ยว บ่รู้ว่าสิได้มาเกี่ยวข้าวหรือบ่ <laughs> มาฮอดพอดีว่าค่ำพอดีพอดี ผู้ใดอยากเห็นคลิปหยังอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อจ้า เพราะว่าเราก็สิอยู่นี่โดนอยู่ประมาณสามสี่มื้อพู้นล่ะ เดี๋ยวสิพาเลาะทุ่งนา <laughs> บ่ได้มาเลาะโดน อ้ายน้องอยู่บ้านก็ว่าบ่เห็นมาโดน <laughs> ไปอยู่ไส <laughs> อยู่นำแถวนี้ล่ะจ้า มันหักบ่มีเวลามาเนาะ ครัวตีโป่งพอดีพอดี ว้าย ฝนสิมาคักๆเจ้าเบิ่ง ฟ้าเหลื่อมมาบๆ นี่ อันนี้ก็สิแม่นข้าวนาเรา ไร่ที่สอง แล้วก็ไร่ที่สาม ไร่ที่หนึ่งอยู่พู้น บ่ทันพาไปเบิ่ง อยู่ลาวนี่เขาเจ้าใส่ตั้งแต่ข้าวเหนียวเด้อ บ่ได้ใส่ข้าวเจ้า เพราะว่าอยู่ลาวกินแต่ข้าวเหนียว แต่ว่าอยู่เบื้องพู้นก็ข้าวเหลืองแล้วเดะ เหลืองกว่าอยู่เบื้องนี้ แต่ว่าเบื้องนี้บ่เหลืองปานใด เดี๋ยวบ่เห็นหรอกอยู่พู้น <laughs> เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิปิดไว้เพียงเท่านี้เนาะ เป็นคลิปการเดินทางมาบ้านนาซื่อๆ เผื่อคนอยากเห็นบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา ไปไสก็สิถ่ายให้เบิ่งคือเก่านั่นล่ะจ้า บ่ว่าสิไปทุ่งนา ป่า ภูเขา น้ำตก ทะเล นะ ไปละสำหรับคลิปนี้ ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิป เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ้า ไปแล้ว บ๊ายบาย